อุ้ย ทำอะไรอ่ะ ตกใจไปหมดเลยอยู่ด้านหลังกระจกแล้วแบบ
ตกใจเหรอ
อืม
โอโอนะครับไม่เป็นไรนะครับ
อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด ตอนหนุ่มน้อยกับกอดที่แสนอบอุ่น มองอะไรนะ คิดถึงอะดิ
อ๋อก็ ไม่เห็นเพื่อนตั้งนานก็ก็คิดถึงบ้าง
อ่าตอนนี้พ่อข้าก็ซื้อรถ Baller มามาขับแล้วมาแทน Beginner ซะหน่อย
ใช่มันช้ามาก
แต่ Baller ก็แรงนะแต่ว่าเลี้ยวยากมาก
ใช่ ร้อยยี่สิบ
ให้คุณฟิล์มขับให้เราดีกว่าเฮ้
ผมก็ขับไม่เป็นเหมือนกัน
ก็ขับดีนะไม่ไม่ได้ชนนู่นชนนี่ไม่ได้ลดความหกคอมเมนตีลังกาเหมือนเราเนี่ย ก็โอเคนะดูแลเราดีมากเลยไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บไม่คันไม่ยุกยิกยิกยัก
แน่นอนอยู่แล้ว
น่ารักที่สุด
อืมน่ารักไม่เท่าเพื่อนหรอก
เพื่อน สนิทคิดไม่ซื่อ
ใช่ อ่ะคิดไม่ซื่อ อันนี้ไม่มีนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่มีนะโอเค
โอเค
อืม
อาจจะมีบ้างก็ได้นะ
อยากมีเหรอ
หยอกเล่นหยอกเล่น อ๋อ
คิดถึงมากๆเลยไม่ได้เจอมากี่วันเนี่ยสองสามวันโอ้สามวันตั้งสามวันแน่เหมือนกับสามปีเลย
โอ้ ใช่เหรอ
โอ้ <laughs> เสียใจร้องไห้แล้ว ร้องไห้เงี้ย
ไม่เป็นไรครับโอ้โอนะ ไม่เป็นอะไรนะครับ โอเคไหม
โอเคครับ ช่วงนี้เราขยันฟาร์มแล้วนะ
ใช่เหรอ
แต่ก็ไม่รวยสักที
สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลยเพื่อน เพื่อนน่ารักที่สุดเลย
ครับเพื่อนก็น่ารักเหมือนกัน
อยากกอดเพื่อนจังเลย ดมเพื่อนได้ไหมเนี่ย
หึ
หมายถึงกระต่ายน่ะดมได้ไหมเนี่ย
อ๋อ ได้
ดมไหนขอดมหน่อย
โอ้โห
อืม
โอ้โห
เหยินออกมาเชียร์ฟันหน้ากระต่ายอ่ะจะเฉาะหัวอยู่ละ
ได้เหรอ
<laughs>
ก็น่าจะออกไปไกลๆนะ
แต่น่ารักดี
หมายถึงกระต่ายเหรอ
หมายถึงคุณน่ะ
อ่ะ
กระต่าย เขาก็จะตายด้วย
โอเคครับ
ซึบซึบ พูดอย่างนี้กับเพื่อนทุกคนไหมเนี่ยเสียงน่ารักนั่นปึ๊บปึ๊บคิดถึง
ไม่ได้พูด เลย
ใช่เปล่า
ใช่
เอ่อแล้วทำไมพูดกับเราล่ะ
อันนี้จริงนะไม่ได้โกหกก็อยากพูดไงน่ารักดีพูดไม่ได้เหรอ
คนเดียวแน่นะ
ใช่ก็มีเพื่อนผู้ชายแค่คนเดียว
แต่ที่เหลือล่ะแฟน
ไม่มี
อ๋อ แล้วไป
ใช่
พี่น้อง
พี่น้องก็ไม่รู้จักสักคนป้ามีลูกตั้งแบบตั้งแปดคนเนี่ย
แต่ไม่รู้จักเลยสักคน
ไม่รู้จัก
ป๋าไม่พาไปรู้จักบ้างเลยเหรอ
ป้าก็พาไปแต่ไม่ค่อยได้คุย
introvert
ใช่แล้ว เมื่อวานผมไปแต่งตัวเจ๊หงมาเมื่อวานอ่ะ
อ่ะแล้วก็ดัดเสียงใช่ไหม
ใช่
หาทำมากแล้วมันจะเหมือนเหรอเราเป็นผู้ชายนะ
เหมือนก็เหมือนอยู่นะ
อ๋อแต่บุคลิกเจ๊หงก็ ผู้ชาย อบอวบ
ใช่มันต้องเปลี่ยนท่าเดินอ่ะ
<laughs>
เลยเจ๊หง
หยุด อุ้ย น่ากลัว <laughs> ทำอะไรอ่ะ ตกใจไปหมดเลยอยู่ด้านหลังกระจกแล้วแบบ นึกว่าบินขึ้นมา
อันนี้ไงแลคคูล่าไงแลคแลคคูล่า
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไม่คิดว่าจะมีพ็อปอะไรแบบนี้ด้วย
ตกใจเหรอ
อืม
โอโอนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ซูม <laughs> ซูมทำไมครับ
ซูมแบบความน่ารักไง
เออดีนะไม่เจอกะไม่เจอฝ้าไม่เจอสิว
ไม่มีหรอกมา
ว่ายังละอ่อนอยู่เลยสิบสี่หน่วย
สิบสิบสี่หนวบ
เจ๊สิบสี่หน่วย
โอเค
อย่างนี้พูดชัดแล้วนะเมื่อก่อนพูดไม่ชัด
ใช่เหรอ
เมื่อก่อนยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวนี้พยายามเป็นคนที่พูดชัดขึ้นแต่พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
อืม พูดอะไรเนี่ย
อ่า
<chuckles>
คุณปีว่าเราเหรอเราเสียใจมากเลยนะ
ไม่ได้ ไม่แกล้งเล่นแกล้งเล่น แกล้งเล่นนะครับแกล้งเล่นแกล้งเล่น
ไม่คุณปีว่าเราเราเสียใจ
แกล้งเล่นครับไม่เป็นไรแกล้งเล่นโอ้โอนะ ลองแกล้งเล่นนะ
งา
หายกันหายกัน
โอเค
โอเค
ให้กันครับ อุ๊ยแสงพอดีเลยนั่งโซฟาแล้วก็ถ่ายรูปดีกว่า เฮ้ยทำไมมันมืดบ่อยจังอะ ไม่มีแสงแล้ว
ขณะนี้ระบบจะทำการรถที่มานะคะ
อุ้ยเก่งจัง ทำไมคุณเก่งจัง
แน่นอนครับเราไม่พลาดหรอก
ไม่ไม่พลาดคือเรื่องถ่ายรูปเหรอ่ะ
จังหวะมันได้
กอดคนเก่งหน่อยได้ไหม กอด
ครับ แหมวันนี้เราแบบโดนกอดบ่อยมาก
เพราะว่าได้กลิ่นน้ำหอมจากตัวคุณเนี่ย หรือว่ากลิ่นกระต่ายนะ
คนกอดก็หอมเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปถ่ายที่ไหนอีก
นี่เลย อือหือ เก่งว่ะ มุมดีมาก เสียเวลาอยู่นะ ดูดิ เย็นแล้วอะ
มืดอีกแล้ว
คือทั้งวันได้แค่สองรูป
ใช่
สองมุม
<chuckles>
อยากไปวอร์โซนนะฮะ แต่วันอื่นละกัน
อยากไป Warzone เหรอ
อยากแทง
อยากแทงเด็กน้อยอีก
แทงคนนั่นแหละ
แทงเด็กน้อย
แทงคนนั่นแหละ
อยากโดนจังเลยครับอยากโดนแทงอ่ะ
อืม แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
ผมเป็นมาเฟียผมไม่มีหัวใจเพราะว่าหัวใจอยู่ที่คุณ อันนี้นะเด็กน้อย
สวัสดีครับ ไอหัวฟ้า
ครับเด็กน้อยหน้าบึ้ง
อี พี ต่อไปพบกับมอคค่าในเมืองบูมวอตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย